สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอโพนทองนะครับ วันนี้จะพามาดูความคืบหน้าสถานีรถไฟอำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทิศใต้ของสถานีอำเภอโพนทองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ก่อนจะเข้าสถานีอำเภอโพนทองครับ มาจากสถานีโพชัยครับ มองจากตรงนี้เราจะเห็นว่าทางผู้รับเหมาได้ทำการนำประแจมาประกอบไว้จุดที่จะกำหนดประแจแล้วนะครับ ผมลองนับดูคร่าวๆแล้วนะครับ ทางฝั่งทิศเหนือของตัวสถานีจะมีประแจทั้งหมด หก ตัวครับ โดยสถานีรถไฟอำเภอโพนทองก็จะมีชานชาลาทั้งหมด หก ชานชาลานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูชุดประแจแบบใกล้ๆนะครับ ประแจตรงนี้ได้ทำการประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ป้ายฝั่งซ้ายมือก็จะบอกตำแหน่งที่เราอยู่นะครับ ตัวเลขข้างบน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บวก หกเจ็ดเก้า คือตำแหน่งระยะทางของโครงการรถไฟทางคู่บ้านไผ่นครพนมนะครับ ซึ่งจะนับกิโลเมตรที่ศูนย์จากตรงที่ทางแยกออกมาจากสายหลัก คือสายหนองคาย ช่วงที่ออกจากบ้านไผ่มานิดนึงครับ ส่วนตัวเลขข้างล่าง ห้าร้อยหกสิบ บวก เจ็ดห้าสี่ คือระยะทางจากสถานีกรุงเทพมาจนถึงตรงนี้นะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คือจากสถานีรถไฟกรุงเทพมาจนถึงสถานีรถไฟอำเภอโพนทอง ก็จะประมาณ ห้าร้อยหกสิบ กิโลครับ โครงการรถไฟทางคู่บ้านไผ่นครพนมจะเริ่มนับกิโลเมตรที่ศูนย์จากช่วงที่แยกออกมาจากทางรถไฟสายหนองคายนะครับ ซึ่งต่างจากทางรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ ที่จะเริ่มนับต่อจากสถานีรถไฟเด่นชัยเลยนะครับ ซึ่งสถานีรถไฟเด่นชัยจะอยู่ห่างจากสถานีรถไฟกรุงเทพประมาณ ห้าร้อยสามสิบสาม กิโล พอเข้าสู่ช่วงโครงการรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ จะไม่มีกิโลเมตรที่ศูนย์นะครับ ทางโครงการนี้เขาจะเริ่มนับเป็นกิโลเมตรที่ ห้าร้อยสามสิบสี่ ต่อจากสถานีรถไฟเด่นชัยเลยครับ ตรงนี้ทางผู้รับเหมากำลังทยอยเก็บหมอนขึ้นมาจากน้ำนะครับ เดี๋ยวสักพักคงได้ทำการวางหมอนวางรางต่อไปครับ ตรงนี้ผมคิดว่าคงจะเป็นส่วนของบ้านพักพนักงานนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวอาคารสถานีรถไฟอำเภอโพนทองนะครับ ดูไปดูมาเหมือนโครงหลังคาตัวสถานีจะเสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่ปูกระเบื้องหลังคาครับ เสาเข็มหน้าสถานีอำเภอโพนทองตรงนี้ก็จะเป็นเสาเข็มสำหรับก่อสร้างชานชาลารอรถนะครับ มองจากตรงนี้ก็จะมีทั้งหมดหกทางรถไฟนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือก็น่าจะเป็นที่เก็บกองสินค้าครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งทิศเหนือของสถานีรถไฟอำเภอโพนทองนะครับ ไปทางนี้ก็จะไปทางสถานีรถไฟหนองพอกครับ ทางฝั่งนี้ทางผู้รับเหมาก็ได้ทำการนำประแจมาวางเพื่อทำการติดตั้งไว้แล้วเหมือนกันนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นโอเวอร์พาสถนนหมายเลข สองสี่หนึ่งแปด นะครับ ถัดไปอีกนิดนึงก็จะเป็นสะพานรถไฟข้ามคลองขี้บ้งนะครับ ที่ผมพาไปดูเมื่อช่วง สองสาม วันก่อนครับ ทางฝั่งทิศเหนือของตัวสถานี ผมลองนับประแจดูแล้ว ฝั่งนี้จะมีทั้งหมด แปด ตัวนะครับ อันนี้ไม่ได้โดนนกชนนะครับ ตรงนี้ลมมันพัดแรงไปหน่อย โดรนมันเลยเสียการทรงตัวครับ ความคืบหน้าตรงจุดนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมและกดติดตามครับ สวัสดีครับ